ทุกคน วันนี้ ไปใช้เงินแม่ครับ
อืม
ไปใช้เงินแม่
ไปใช้เงินแม่
ครับเพราะว่าต้องซื้อ อ่าเออซื้อของไทยร้านไทยทุกคน
อือหือ
ครับหนึ่งถุงเต็มทุกคนดู
หนึ่งถุงเต็ม
เต็ม
อือหือ เอาเรามาดูว่าอเล็กรู้ภาษาไทยไหม
รู้ภาษาไทย
รู้ไหมไม่ใช่รู้ว่าของไทยมันชื่ออะไรไหมทุกคน
ครับ
เออแม่สั่งอะไรเนาะ
แม่สั่งทุกอย่าง
เออ
ทุกอย่างทุกคน
เออ
มี อันนี้ไม่ใช่ร้านไทยทุกคนแต่ว่าถั่วงอก
อันนี้ซื้อร้านซูเปอร์เออ
ครับ ถั่วงอกแต่ว่าทำอาหารไทย
<laughs> แต่ทำอาหารไทย
ครับ กระชายทุกคน
อีหลีบอ
มีสองถุง
เอามาให้ทุกคนดูว่ามันใช่หรือเปล่า
นี่ กระชาย
อ่ากระชาย
ครับ
อืม
มีน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียก
อืมใช่เหรอ
ครับ ใช่ครับ
อืม
มีขา
อืม
<laughs> ผมอยู่ตรงนึงแล้วก็ถาม ถามคนที่ทำงานมีขาบ่แล้วก็บอกอะไรผมบอกไม่ใช่ขาตะไคร้ก็ขา
อืม <laughs> เอาไม่เอาไม่เอาตะไคร้เอาข่า
ครับ ครับ
เออ
เออมีสอง
อืมซื้อสอง
สอง มี พริกแห้ง
อืม
พริกแห้ง
ไม่เม็ดใหญ่จังสากอีกแล้ว โอ
<laughs> ค้รับ มีพริกป่น
เออมันห่อเล็กเหรอนึกว่าห่อใหญ่ว่าจะให้ซื้อสอง
ครับไอ้เหรอ อ่าฮะ Nej, tror jag också.
เออ
Nej, jag också.
เอียนถูดซะบอ
Ja. อันนี้น้ำหมูแดงนี่ด้วยเอ่ออันนี้น้ำหมูแดงทุกคน
น้ำราดหมูแดงเหรอ
น้ำราดหมูแดง
ข้าวหมูแดงเป็นซอส
ย่อพี่คิดว่าข้าวหมูแดง
เออเป็นซอส
ย่ออันนี้ผมขอมา
เออ
ครับเหมือนแม่บอก ก็มีผงสำหรับทำเออมีสองทุกคน ผงสำหรับทำหมูแดง
อืม
ครับ มีอะไรอีก มีเส้นขนมจีน
อืม
ครับ
อืม
มีสอง แล้วก็ เส้น
เส้นอะไร
อันนี้เส้นอะไร ผมจะพูดเส้นหมูย่างยังไม่ใช่
เส้นหมูย่าง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ใน เส้นก๋วยเตี๋ยว
เออ
ใช่ปะ
แล้วตัวเองงงทำไมก่อน เออเส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เออ
ยังไงครับทุกคน
เดี๋ยวใช้ตังค์แม่ไปเท่าไหร่
คิด คิดว่ามันแพงบ่ทุกคนผมจะบอกมันแพงครับ สามร้อยหกสิบโครน
นะแค่นั้นนะนะสามร้อยหกสิบโครน
ครับ
โอ้โหเอาบัตรแม่มา
มันจะมา มันจะสอนเก้าร้อยบาทหรือหนึ่งพันบาท
เออประมาณหนึ่งพันบาท อืมได้แค่นี้ก็เอา ขอบคุณนะ อุตส่าห์ไปซื้อมาให้
ครับ
<laughs> เออ เออพี่คนไทยเขาบอกว่าอเล็กพูดภาษาไทย เก่งเหรอเหรออ๋อดีมาก
ครับ
ทำอะไร
เส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
ต้ม
ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
อ่า ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวแสดงว่าวันนี้กินก๋วยเตี๋ยว
คิดว่าครับ
อ้าวเหรอ ทุกคนจ๋าก็ให้เพิ่นต้มเส้นนะอีกออฟจ้ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปผมสำเร็จรูปปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยตามชอบนะทุกคน นี่ กระดงกระดูกหมู ก็มาคิดเมนูเอาตอนบ่ายสามโมงทุกคนจ๋าก็อะไรก็ไม่ทันสักอย่างก็เลยได้แค่น้ำซุปเปล่าๆนี่แหละ <laughs> แต่ว่า ก็มีหมูสดจ้าทางนี้หมูสดลวกหมูสดเสร็จแล้วก็เอาน้ำซุปใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวจ้า นี่ ก็มีหมูสับหมูบด หมูบดลวกนิดหน่อยอยากจะบอกว่าตอนแรกอะทำ ทำก๋วยเตี๋ยวโอเคเราจะทำหมูสดนะแล้วทีนี้ก็มีลูกชิ้นหนึ่งห่อคิดว่าอย่างนั้นไปเปิดตู้แข็งไม่ได้ลูกชิ้นเลยทุกคนลูกชิ้นหมดเลยทุกคน ก็เลยได้แค่หมูวันนี้ก็ เครื่องปรุงธรรมดาจ้ะเนี่ย <laughs> มีพริกมีต้นหอมผักชีพริกป่น กระเทียมเจียว พริกน้ำส้ม น้ำตาลถั่วบดแค่นั้นเลยจ้ะ แล้วก็ถั่วงอกอยู่ตรงนี้แค่นั้นเลยวันนี้โอ้ยอร่อยไม่อร่อยก็กินไปอเล็กไปทำอเล็กไปทำงานทุกคนก็จะกินเราสามคนเนาะ
ตักเส้นทุกคน สามถ้วย หมูสดของแมทธิวเอาเยอะมากครับ ชอบจริงครับ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ด้วยครับ
<laughs> ก่อนไปแข่งทุกคน
อืม กินได้แค่ อย่างละนิดละหน่อย อุ้ยเอาทำไมน้ำ
แบบนั้นทุกคน
อืม หมู หมูบดลวก
หมูบดใช่
กินไปไงก็กินไป
แซ่บๆแมทธิว
ใครจะให้แม่ปรุง อันนี้ของใคร
ของแมทธิวครับ
ทำไมถึงอยากให้แม่ปรุง
แม่ปรุงให้แซ่บอีหลี
พริกป่นนะ
พริกป่นเอาเยอะครับ
ตัวเองไม่เอาอันนี้ไงมันก็เลยไม่แซ่บ
มันแซ่บอยู่
บอ
ถ้าแม่ปรุง
น้ำส้ม
อืม เอาเลยน้ำตาล
น้ำตาล สักครึ่งหนึ่ง
ครับ
พริกป่น
เออ
โอ้ไหนถั่วป่น
อันนั้น ใช่ครับ
นี่ประมาณนี้ก่อน ก็ บ่ใส่น้ำปลาดอก
อืม
ก็อันนี้ อืม
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้วหนึ่งถ้วย ของพ่อ
พริกป่น
พริกป่นไม่ไม่เผ็ดหรอก
I can take everything.
พ่อกินกระเทียมเจียวครับ
Yeah.
อืม
น้ำส้ม
Yes.
น้ำตาล
โอ้
ผักชีต้นหอม
อะไรแต่ฮัดชิว
พริกไทย
ฮัดชิวอยู่พี่น้อง ชิวฮัดชิว
ของแม่ครับพริกป่นสองช้อน
รู้ได้ไง เห็นเหรอ
อืม น้ำส้ม น้ำตาล
ถั่ว แซ่บบ่แซ่บ ด่าแม่เด้อ
อืม
อ่ะเออประมาณนี้เอาต้นหอมหน่อย
ผักชี อืม
ต้นหอม ต้นหอมมันอยู่ไหน <laughs> อ่ะตักน้ำซุป
ตักน้ำซุปทุกคน โอ้ทุกคน ไม่เอา ซุป อืม
ของแม่แน่ดูพริก
อืม นี่ของพ่อ
Yes.
นี่ของแม่ด้วยครับดูแม่สีแดงของพ่อ
สีแดงมาก
อืม
เสร็จเรียบร้อยจ้าสามชามก๋วยเตี๋ยวหมูสด นี่ หมูสดหมูสับ <laughs> นั่นแหละไปกินข้าวแล่งกันจ้ะ ยกมา
It's for you, mamma.
จริงเหรอ
Yeah, สีแดง
โอ้โหแดงมาก
Yes, แดงมาก
Jag tror det här är min. Ja, den där har กระเทียมจี Boom!
เอาเครื่องมาวางด้วย เพื่อ
It's for me, สีแดงมาก too.
อื้อหือ
Oj, så,
แดงตรงไหน
så oj, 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 så bara, bara chili. Ungefär som kurdiska räven jordgubben. Oh, så
Varsågod. กินเลยกิน เลย
Kan vi ta lite mer? <laughs> ขอบคุณครับที่แม่ผมให้ครับ
เออบ่หูจักสิแซ่บดอก
ว่าถ้าไม่แซ่บก็
เรื่องของแม่ตัว
ของแม่ครับ
It's hard to mix, mamma. I have so much chili, it's like stick together.
เยอะ
เยอะเยอะตรงไหนอะ
พริกเยอะตรงไหนซ้ำขีดตาแมวเอง
ครึ่งช้อน อืมแมน
อือหือ
ไม่ที่เขาใส่ใส่อีกก็ได้
อืม
สามช้อน
เอ้ย
Jag måste ha lite mer här.
เอาชิม ต้องซิมน้ำก่อนตัวเนาะปรุงก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ just det
นะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวต้องซิมน้ำก่อนเด้
จะดูว่าต้องใส่พริกอีกบ่
ทำไมมือสั่น
อยากกิน
อืม
อืม
โกหก
Oh my god
ดัวเลยทินไหม
Oh. Mm.
จริงเหรอ
Ja, verkligen god. <laughs>
อืม
จริงเหรอปรุงครั้งเดียวเลยนะ
โอ้ว้าว
โกหกหรือเปล่า
บ่
ซีสันเฮดแต่ขอพริกเหรอ เออ
ไม่ที่ชอบตอนเผ็ด
ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้ชอบตอนเผ็ด <laughs> มันเป็นแบบนั้นนี่หรือบ่ อืมอันนี้ซื้อพริกป่นมาเออให้อเล็กซื้อพริกป่นจากร้านไทยมาเลิกโรงเรียนน่ะ
Ja, det köper idag.
เออ
Ja.
จริงเหรอครั้งเดียวจริงๆเหรอแมท
อีหลี
อืม
ทำไมต้องโกหก
อ่าเผื่อโกหกไง อืมกินไปเนาะ
กินไปเถอะ
อืม
ไม่เอาเลย ใส่พริกอีกอืมตอนนี้มันเผ็ดครับ
เผ็ดอีหลีบ่
อืม ชอบ แซ่บ
อืมของแม่ปรุงทีเดียว ของแม่ปรุงทีเดียวเลย ขอผักอีกแค่นั้นแหละ ผักชีกับต้นหอม
เอาเลย แม่เป็นคนทำ
อืม คือปรุงไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่า ใส่ ใส่ผงสำเร็จก๋วยเตี๋ยวเยอะไปหน่อย ทุกคนมันเลยเค็มอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่เค็มมากๆนะ คือเค็มอ่ะ ตอนปรุงเลยไม่ใส่น้ำปลา
อืม โอ้ตอนนี้มัน perfect
หืม
perfect
ใช่
Det bränner på tungan.
อือหือ
มันเผ็ดเหมือนลิ้นเอ่อเจ็บนิดนึง ดีมาก
มันเผ็ดเหมือนลิ้นมันเจ็บนิดนึง
อืม ดีที่สุดถ้าเป็นแบบนั้น
อืม อืม ครั้งหน้าจะให้แม่ปรุงป่ะ จริงเหรอ
ปรุงเลย
ปรุงเลยเหรอ อืม พริกนี้ พริกนี้อร่อย ใช้ได้เลย
ใช่
พริกของเออไร่ทิพย์อ่ะ
And I, I, I go in
พริกพริกป่นไร่ทิพย์
I go in shop and ask her in Thai where it was.
อืม
Yes, I ask.
อืม
Yeah, Alexander sent me to ask.
อืม สรุปพ่อถามไม่ใช่อเล็กถามอ่ะ
Mm.
Så Alex, du skulle fråga.
Ja, han skickade mig.
Nej. แม่บอกว่าอเล็กต้องถามหรอก
<laughs>
ให้อเล็กอเล็กเอาบัตรแม่ไปซื้อ
Ja.
อืม
Och då sände han mig. Och så sa jag den och så sa jag märke.
ไร่ทิพย์
Ja, just det. Så jag kommer inte ihåg vad det heter. Då, skick, då gick hon och hämtade.
อืม
อืม
มันสะอาดดีของ ไร่ทิพย์อะ
But no, no good. She speak a lot of Thai today because Alexander was with us.
Den var jättebra, mamma. Perfekt เลย
อืม
Perfect.
อืม สะอาดด้วย คิดว่านะ
เผ็ดเผ็ดด้วย อืมพริกป่นที่ใช้เมื่อก่อนมันไม่เผ็ด
ที่แม่ซื้อมาพริกเม็ดใหญ่ไป เราเลือกไม่ได้ที่นี่ไงลูก มันมีอะไรเราก็ต้องเอาอ่ะพริก
ใช่
พริกแห้งอ่ะ
แต่ว่าพริกป่นอันนี้มันเผ็ด
อืม
ดีมาก
Ah. Det tappade så stängt. Ett öga.
Det är farligt.
Ja.
ทองรองทุกคน
อืม
Yes, today I eat.
ถ้า ถ้าทอง เอ่อของพ่อลองมันคือ เขาหิวข้าวหรือ เขาอยากกิน
อืม สองอย่าง
อืม
แล้วท้องแมทธิวว่ายังไงอ่ะ
ถ้าทองแมทธิวลอง
อืม
หิวข้าว
อืม มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อืม ต้องเป่าเพราะว่ามันฮ้อน
เส้นนี้อร่อยเลยเนาะ
ใช่
อืม อร่อยใช้ได้
Ja, väldigt bra.
ผงก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับ ผงก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับผงพะโล้สำเร็จรูปอะทุกคน รวมกันสองสองอย่าง <laughs> อิ่มที่หลังเขาทุกวัน ไปล้างจาน กินเสร็จล้างจานออกด้วย อืม อิ่มไหม เออถ้าล้างจานออกมันก็จะได้เล่นเกมถ้าล้างเร็วก็จะได้เล่นเกมมาดีกว่ามันนั่งอยู่ตรงนี้นี่ อืม เขาอิ่มกันหมดแล้ว อืม นี่แหละแม่บอกว่าถ้าปวดขี้ ถ้ากินข้าวแล้วปวดขี้ใช่ไหม ถ้ากินยังไม่หมดแล้วปวดขี้อ่ะวันนี้พรุ่งนี้มันก็จะกินกินไปด้วยขี้ไปด้วยกินไปด้วยขี้ไปด้วยทุกวัน แม่บอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นอย่างนั้น <coughs> วันนี้กินไปได้ครึ่งทางเอาปวดขี้อีกแล้วไปขี้ก่อน มาช้ากว่าเขาทุกวันเนี่ย อืม อืม ทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าอิ่มแล้วก็เก็บถ้วยเก็บชามล้างเนาะจ้าทุกคน เดี๋ยวให้อเล็กมากินเธอหลังจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดี
Bye bye.
บ๊ายบาย ขักฝรั่ง